สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะ เอาใจสายคอกาแฟกันบ้างดีกว่าค่ะ วันนี้มีกาแฟตัวหนึ่งมาแนะนำนะคะ นั่นก็คือกาแฟฟินาเล่ตัวนี้เลยค่ะ บอกเลยว่าตัวนี้เนี่ยทานแล้วนะคะ ดีต่อสุขภาพมากๆเลย เพราะว่าเขาเนี่ยไม่มีไขมันค่ะ ไม่มีคอเลสเตอรอลนะคะ และมีคาเฟอีนที่ต่ำด้วยค่ะ
กาแฟฟินาเล่ตัวนี้นะคะ ทานแล้วเนี่ยไม่ใจสั่น ไม่มีผลข้างเคียงกับการนอนหลับค่ะ แถมยังช่วยทำให้ผ่อนคลายนะคะ นอนหลับสนิททำให้ร่างกายของเราเนี่ยฟื้นฟูได้ดีอีกด้วยค่ะ
และสำหรับใครนะคะที่เป็นเบาหวานนะคะ ความดันหรือว่าไขมันในเลือดนะคะ หรือว่าผู้ที่ต้องการลดความอ้วนเนี่ยบอกเลยว่าทานตัวนี้นะคะ จะดีมากๆเลย เพราะว่าตัวนี้เนี่ยเขาไม่มีผลกับการทำให้ร่างกายอ้วนขึ้นค่ะ
กาแฟฟินาเล่นะคะ มีแคลเซียมสูงมากเลยค่ะ ช่วยเสริมสร้างกระดูกของเรานะให้แข็งแรงค่ะ และที่สำคัญเนี่ยสามารถทานก่อนออกกำลังกาย 30 นาทีถึง 1 ชั่วโมงค่ะ ก็จะทำให้ออกกำลังกายได้ดีและมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นค่ะ คาเฟอีนในกาแฟนะคะ จะช่วยทำให้เราเนี่ยออกกำลังกายได้นานขึ้นค่ะ เผาผลาญไขมันได้มากขึ้นด้วย เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการลดน้ำหนักได้ดียิ่งขึ้นเลยค่ะ สำหรับใครนะคะที่เป็นคอกาแฟนะคะ มีแนะนำเลยค่ะ กาแฟฟินาเล่ตัวนี้เลยค่ะ